สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมเย่ ก็ห่างหายกันไปสักแป๊บหนึ่งเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องสอนออนไลน์นะครับก็อาจจะเงียบๆให้หายไปบ้างนะครับ อ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องนะครับผม คือเมื่อวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมกับน้องชายได้ไป อัปเดตของเล่นนะครับ สถานที่ที่คิดว่าน่าจะใกล้บ้านที่สุดแล้ว นะครับก็คือ พันทิพย์นะครับพันทิพย์งามวงวาน ก็ได้ไปเจอ ข้าวของอะไรที่ถูกอกถูกใจนะครับในราคาที่ไม่แรงแล้วก็บางชิ้นก็เป็นในราคาที่ประหยัดมากๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเอาไว้ให้เพื่อนๆดูได้ว่าที่พันทิพย์พลาซ่าเนี่ย มีของเยอะไหม แล้วก็ร้านเปิดกันขนาดไหนแล้วก็ราคาโอเคหรือเปล่านะครับแต่อย่างวันนี้ที่ผมได้มาคือ จะมารีวิวของที่ไปได้มาจากพันทิพย์นะครับพันทิพย์งามวงวานนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ พ่อค้าแม่ค้าที่นู่นด้วยที่ ตั้งราคาที่ไม่แรงไม่แรงไม่พอยังมีลดหน้าร้านให้อีกนะครับน่ารักที่สุดเลยนะครับก็ชักชวนเพื่อนๆนะครับลองไปเดินเล่นกันได้นะครับที่พันทิพย์งามวงวานชั้นหกนะครับผมอ่ะทีนี้มาชิ้นแรกนะครับที่ผมไปเจอมาก็คือสัตว์ประหลาดเป็น soft นะฮะก็คือตัวนี้ ปึ๊บ นี่ ขออนุญาตซูมเข้าไปใกล้ๆนิดนึงนะฮะ เพื่อนจะได้เห็นชัดๆนะครับผม ป๊าบเข้าไปเห็นไหมครับเพื่อนๆตัวนี้ ผมได้มาในราคาที่ ไม่รู้จะน่ารักยังไงแล้วนะครับก็คือในราคาสามสิบบาทนะครับสามสิบบาทเป็น soft นะครับ soft สัตว์ประหลาดของน่าจะเป็นอุลตร้าแมนแจ็คไหมถ้าจำไม่ผิดหรือถ้าพูดผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าจำไม่ได้เหมือนกัน คือตอนนี้มีมีแนวคิดว่าอยากจะได้ ฟิกูอาร์ที่เป็นอุลตร้าแมนเอาไว้ทีนี้ก็เลยแบบอยากจะซื้อพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้ครับเก็บไว้ด้วยบางตัวที่เราแบบรู้สึกว่า มันสวยๆแล้วก็ ล่ะดูแล้วละเอียดแล้วก็ดูมีเป็น signature ของอุลตร้าแมนอะไรประมาณนี้ครับก็เลยอยากจะซื้อเก็บไว้ก็เลยไปเอิญไปเจอเจ้านี่นะครับเจ้าหนอนอะไรไม่รู้เนี่ยนะครับผมก็จำชื่อเขาไม่ได้ด้วยนะแต่ผมมองว่ามันเฟี้ยวดีนะครับ detail มันโหดมากนะเพื่อนๆนะ เนี่ย detail เขาไม่ธรรมดานะครับ คือราคานี่มัน มันทะลุมิติมากอะสามสิบบาทเนี่ยนะฮะ แล้วเพื่อนๆดู detail เห็นไหมคือแน่นอนแล้วครับ soft เนี่ยเวลาลงสีมันลงไม่ค่อยละเอียดหรอกแต่ detail งานปั้นอ่ะผมมองว่ามันมันโหดมากนะ detail งานปั้นเนี่ยนะครับก็อยากให้เพื่อนๆลองไป ไปช็อปกันดูนะฮะราคาถูกๆที่พันทิพย์พลาซ่านะครับผมชั้นหก อันนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนซงสปอนเซอร์อะไรให้ผมนะแค่ว่าเออมันใกล้บ้านแล้วก็ไปกับน้องชายนะครับเราก็ไปเจอของดีๆของ rare rare ไหมไม่รู้แต่ที่รู้คือชอบ น้องชายผมเองก็ไปเหมามาหลายตัวเลยเหมือนกันนะครับแต่นั้นเขาเป็นสายกาชาปองนะฮะ นี่สำหรับตัวนี้หนอนอะไรไม่รู้ของอุลตร้าแมนแจ็คหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับในราคาสามสิบบาท ต่อมาครับผม ในเมื่อเราวางคอนเซปต์อุลตร้าแมนเอาไว้แล้วเราก็ต้องมีตัวนี้ ปึ๊บ S Killer ใช่ไหมผมว่าใช่นะตัวนี้น่าจะชื่อนี้แหละ S Killer นะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับราคาสามสิบบาทนะครับตอนได้มาได้อยู่ในถุงด้วยนะ นะครับอยู่อยู่ในถุงด้วยนะครับคือ detail เขาเขาเจ๋งนะเพื่อนเนี่ยดูดินะ ราคาสามสิบ คือมันมันมันก็สวยดีนะครับเป็นกระจับปองนี่แหละนะครับแต่ว่า detail นี่คือใช้ได้เลย ก็ อย่างที่บอกครับวางคอนเซปต์เอาไว้ว่าอยากจะได้ฟิกูอาร์ตอุลตร้าแมนนี่ก็ไม่ใช่ว่าอยากได้ทุกตัวนะ ก็จะเอาอุลตร้าแมนที่ค่อนข้างที่จะฝังใจในวัยเด็กก็คงจะเป็นทาโร่ กับอุลตร้าแมน A หรือ S นะครับ ก็ว่าจะหามาเล่นอยู่ก็เลยต้องซื้อพวกนี้เอาไว้ก่อนซื้อไว้รอ กลัวเผื่อวันหนึ่งมันแพง ไม่รู้แพงหรือเปล่าแต่ซื้อไว้ก่อนนะครับเวลาถ่ายรูปมันจะได้สวยๆนะครับนี่สามสิบบาทนะครับลองไปหาดูครับอันนี้อยู่บนชั้นตลาดนัดด้านบนตลาดนัดติดแอร์อะไรของพันทิพย์เขาอะนะฮะ นี่ S Killer จริงๆตัวนี้ผมก็ชอบนะชอบตอนที่มัน มันจับไอ้พี่น้องอุลตร้ามาแล้วให้ A สู้กันโอ้โหตอนนี้โคตรมันเลยนะครับผม อ่ะ ต่อมาครับจะเป็นของใหญ่นิดนึง ผมเห็นราคาได้ผมคว้าก่อนเลยเดี๋ยวนี้ผมต้องขออนุญาต หมุนเลนปรับเลนนิดนึงเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะ <laughs> ต้องจานแพ้พื้นที่นิดนึงก็คือนี่ ผมไม่แน่ใจชื่อเขานะปึ๊บ นะครับ เนี่ยเจ้าตัวเนี้ย แต่เพื่อนดู detail ดิ เห็น detail ไหม detail คือโหดมากๆนะครับ detail คือโหดมากๆเลย เนี่ยดูตรง detail ด้านหลังเนี่ยโหมันสวยมากนะเพื่อนๆนะเห็นไหม รายละเอียดของงานนะครับรายละเอียดของงานคือโหดมากอะดูดิเนี่ย แล้วยิ่งโดนแสงเพื่อนๆจะเห็นว่าพวกรอยร่องลึกอะไรพวกเนี้ย มันเดือดมากนะงาน soft เลยผมเพิ่งจะมา มาจับสังเกตว่าเออจริงๆในงาน soft มัน มันโหดเหมือนกันนะ งานปั้นแล้วก็ปั้นเหมือนด้วยนะ ปั้นคือหน้าตาก็เหมือนไม่ใช่ไม่เหมือนนะ นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆว่าราคาเท่าไหร่ นะครับราคาเท่าไหร่ <laughs> ผมอยากจะบอกว่าตัวนี้ผมได้ราคาในหกสิบบาทนะฮะ ไม่ซื้อได้ไงราคาหกสิบและสภาพดีขนาดนี้ มันจะมี damage อยู่แล้วนะครับไอ้พวกรอยอย่างเงี้ยเนี่ยรอยถลอก เห็นไหมมันมีอยู่แล้วแบบนึงขออนุญาตนะครับ เนี่ยรอยพวกเนี้ย ถามว่ามีอยู่แล้วไหมต้องมีโอ้ย soft ไม่มีตัวไหนที่จะกิ๊กขนาดนั้นหรอก นอกจากคุณไปซื้อในห้างแล้วในห้างไม่ได้ราคานี้ปะล่ะ ในห้างก็ราคานู่นแหละสองร้อย สามร้อยนั่นแหละนะครับ ไอตัวนี้มันทำออกมาหลายเวอร์ชันนะแต่ผมได้มาเป็นเวอร์ชันนี้ไอเวอร์ชัน พุงสีเขียว นะครับมันมีพุงสีเหลืองมีอะไรประมาณนี้ คือมันก็มีหลากหลายรูปแบบอะไอ soft พวกนี้นะครับมันทำมาหลายเวอร์ชันมากแต่ผมได้มาในเวอร์ชันนี้ เนี่ยผมมองว่าเฮ้ยมันสวยแล้วก็มันเป็นสัตว์ประหลาดของซีรีส์ของอุลตร้าแมนทาโร่ด้วยนะ ก็ตรงตามที่เราจะซื้อทาโร่ฟิกูอาร์พอดีไงก็เลยแบบเอามาเล่นด้วยกันได้ผมคิดว่ามันน่าจะเล่นด้วยกันได้ ถ้านี่คือฟิกูอาร์ของแบ็คเนี่ยสัดส่วนมาเล่นด้วยกันได้เห็นไหมฮะ สัดส่วนคือโอเคเลยอ่ะเนี่ยเล่นด้วยกันได้เลยสนุกเลยอ่ะ แจ่มว้าวเพราะว่าฟิกูอาร์ถ้าเราซื้อสัตว์ประหลาดอ่ะก็ไม่ใช่ว่าจะถูกนะใช่ไหม ราคาสัตว์ประหลาดฟิกูอาร์ก็ สองพัน สามพัน อยู่เหมือนกันนะ นะครับฉะนั้นซื้อแค่ soft มาเล่นกับฟิกูอาร์โอเคกว่าเอาตังค์ไปทุ่มกับอุลตร้าแมนในฟิกูอาร์ดีกว่าเนาะ <laughs> เนี่ยนะครับเนี่ย detail ก็โหดนะเพื่อนๆนะทำเป็นเล่นไป ชั้นหกพันทิพย์พลาซ่าแวะเวียนไปได้ครับ มีหลากหลายตัวผมเห็นอยู่ร้านหนึ่งร้านของพี่ที่เขาขายของเก่าอันนั้นก็มีหลายตัวที่ผมเล็งๆไว้เหมือนกันอย่างพวก พวกไอ้ตัวอะไรวะมันเป็นของสัตว์ประหลาดของอุลตร้าแมนเอด้วยอะไรด้วยพวกนี้ครับแต่นั้นราคาร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาท เนี่ยผมรอให้ตลาดคลองถมกลางคืนเปิดเนี่ย เพราะว่าไอ้ของพวกเนี้ยในคลองถมกลางคืนเนี่ยจะเยอะมากแล้วกองกับพื้นด้วยแล้วราคาก็ดีแล้วก็ต่อได้ต่างหากรออยู่ว่า จะเปิดตอนไหนยังไงแล้วก็ พ่อค้าจะมากันไหมเพราะล่าสุดนี่คือเห็นใน Facebook ที่มีคนมาแชร์ภาพคือคลองถมค่อนข้างที่จะเงียบนะครับถ้าใครเคยไปแล้วใคร ล่าสุดใครไปคลองถมกลางคืนยังไงช่วย ถ้ารู้ข้อมูลอะไรก็ช่วย บอกผมใน ในแชทได้นะนะครับเพราะผมเองก็อยากจะไปเหมือนกันแล้วอยากจะไปทำไปทำคลิปด้วยนะครับแล้วอยากไปตามหาพวก soft พวกนี้ผมจำได้ว่าผมซื้อ soft เนี้ยมันจริงๆที่นั่นราคาก็ไม่แพง ผมเคยเจอบาตัน ไอ้ก้ามปูอะนะครับตัวละร้อยเองนะครับแต่ตอนนั้นผมไม่ได้ ซีเรียสกับมันไงแต่ตอนนี้ผมนึกแบบอยากจะเก็บมันแล้วอะไอ้พวกอย่างเงี้ย มันมีเสน่ห์ดีนะครับ ทีนี้ต่อมาเป็นสิ่งที่ผมตามหามันมายาวนานมากๆนะครับถามว่าผมเคยเจอในเพจไหมเคยเจอครับแต่ ในเพจอะถ้าเราซื้อแค่ตัวเดียวค่าส่งก็อ่วมละเพราะไอ้พวกนี้จริงๆมันถูก นะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวแรกเริ่มของการที่ผมเล่นของเล่นไอ้พวกอย่างนี้เลย ผมจำได้ว่าตัวนี้เป็นตัวแรกที่ผมซื้อในยุคสมัยนั้นนะ แล้วผมก็รักมันมากแล้วมันก็หายไปตามกาลเวลานะครับ เพราะความที่เราโตขึ้นนะครับแล้ววันหนึ่งเรามาเจอเขาอีกครั้งหนึ่งก็คือ เป็นงานกาจะปองนะครับคือตัวนี้ เฮ้ยซุปนี่ ขออนุญาตวางแป๊บนะครับ อันนี้คืองานกาจะปองขออนุญาตซูมนะเพื่อนๆนะจะได้เห็นชัดๆนะครับฟืบ นะครับงานกาจะปอง วี สาม ตัวนี้มันเป็น วี สาม ตัวแรก ที่ยุคสมัยนั้นนะผมได้เห็น งานปั้นที่ตัวเล็กและลงสีได้สวยมากๆตอนนั้นผมผมน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ เอ่อน่าจะมสามแล้วแล้วไงนี่แหละนะครับผมจำได้แต่ด้วยความที่ผมเป็นคนที่ฝังใจกับไรเดอร์ไงชอบไรเดอร์มากๆเลยเนี่ย ก็ไปเจอตัวนี้ที่ร้าน ร้านขายของสะสม นะครับมันอยู่ในผมจำได้ว่ามันอยู่ในตู้ แต่ตอนนั้นมันขายแพงมากผมจำได้ว่าตัวละร้อยกว่าบาทแต่ไม่รู้ร้อยเท่าไหร่แต่ในยุคสมัยนั้นคำว่าร้อยกว่าบาทสำหรับผมคือมันแพงมาก แพงมากกับการที่ต้องซื้อ figure แบบนี้นะครับแต่ในยุคในยุคในยุคสมัยนั้นเนี่ยผมชอบหนังสืออยู่เล่มหนึ่งก็คือไอ้ยี่ห้อนึงก็คือหนังสือ Hobby and Model ซึ่งมันจะมีพวกภาพพวก วี สาม พวกอะไรที่เป็น soft นะครับ soft หรือว่าเป็นเรซินอะไรพวกนี้เยอะมากแล้วเราก็แบบโหอยากได้แต่มันแต่มันหาซื้อไม่ได้แล้วก็ไม่มีปัญญาด้วยเพราะว่า แพงสองคือก็หาไม่ได้ด้วย นะครับได้ดูแต่ในหนังสือแล้ววันหนึ่งไปเจอตัวนี้มาแล้วแบบเฮ้ย ปั้นสวยตัวเล็กแล้วลงสีมาสำเร็จนะครับแล้วมันสวยนะเพื่อนๆนะ ผมก็เลยไปจัดมาสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วมันก็หายไปตามกาลเวลาของผมไป พอเมื่อเมื่อวานเนี่ยไปเดินก็เลยไปเจอพี่เขาขายให้ในราคาห้าสิบบาท จัดสิครับรออะไรอะนะครับเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะฝังใจมากๆนะฝังใจสุดๆไปเลยแล้วกันนะครับไอ้ตัวนี้ในเพจก็ขายเต็มไปหมดแล้วครับเยอะแยะเลยแต่ผมอยากได้แค่ตัวเดียวไงแต่ถ้าผมซื้อในเพจตัวเดียวเงี้ยแล้วค่าส่งห้าสิบอ่ะ มันคุ้มไหมอ่ะ <laughs> นะครับพอดีไปเจอเมื่อวานก็เลยอ่ะสอยมานะครับผมโอ้โหเมื่อวานดีใจมากที่ได้เขามานะครับ วี สาม กระจับปองตัวนี้จะเก็บไว้รักษาไว้ให้ดีเลยนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นอของในภาครวมนะครับของ เรียกว่าเป็นของของดีจาก พันทิพย์งามวงศ์วานแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจเพื่อนๆก็ลอง ไปเดินดูได้ครับเพราะตอนนี้ที่นู่นก็ยังเปิดปกตินะเพื่อนๆนะครับยังเปิดกันปกติเลยพ่อค้าแม่ค้ายังลงของกันเหมือนเดิมนะครับ ของยังมีขายกันเยอะเหมือนเดิมนะฮะร้านก็เปิดกันปกติเปิดทุกร้านครับผมไม่มีร้านไหนที่ไม่ที่ไม่เปิดเลยนะครับ ราคาก็ น่ารักครับถัวเฉลี่ยแล้วโอเคมากๆเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะมาประมาณนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจก็ไปเจอกันที่พันทิปได้ผมเองจะไปจะไปทุกวันอาทิตย์นะครับ เพราะเพราะรู้สึกว่าวันอาทิตย์เนี่ยของจะเยอะ ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ <laughs> นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าครับวันนี้ครูมวลก็ต้องไปแล้วเดี๋ยวต้องไปสอนออนไลน์ต่อแล้ว <laughs> นะครับผมแวะมาทำคลิปสั้นๆให้เพื่อนได้ดูว่ามาอัปเดตนิดนึงนะครับผมว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนนะครับอยู่รอดปลอดภัยกับภัยโควิดนะเพื่อนๆเนาะดูแลตัวเองนะครับล้างมือบ่อยๆครับ แล้วก็พยายาม ใส่แมสบ่อยๆนะครับผมใส่แมสให้ได้ทุก ทุกอย่างที่เราอยู่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนระวังตัวและขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ